สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี 2566 นี้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะคะว่า ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานหลักของคุณกันหน่อยค่ะ ชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีธนู ความรักค่ะ พลังงานหลักของคุณก่อนนะคะ พลังงานหลัก พลังงานตัวตนของคุณ โอ้ ในช่วงนี้คุณ ทำงานนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ชาวธาตุไฟนะ คุณ ดูมีไฟกับสิ่งที่คุณทำ กับสิ่งที่คุณให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆ หน้าที่การงานคุณน่าจะดีมากด้วยนะคะ ในช่วงนี้ 10 เหรียญค่ะ ความสุข ความมั่งคั่งนะคะ โอ้ ขึ้นไพ่ The Lover เดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะ คุณกำลัง โอ้โห ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ย ในเรื่องของคู่ครองนะคะ คนที่มีคนคบคนคุยอยู่เนี่ย คนคนนี้เหมือนเขาตกหลุมรักคุณมากๆนะคะ ชาวธาตุไฟ คลั่งรักนะคะ เสน่หาพิศวาส แล้วก็หลงใหลในตัวคุณมากนะ ขึ้นไพ่แบบนี้ แล้วก็คิดที่จะจริงจังกับคุณด้วยนะ คู่ของคุณเขารักคุณนะคะ แล้วก็ อยากที่จะดูแลคุณค่ะ พลังงานของคุณนกมองว่าคุณมีเสน่ห์นะ แล้วก็มีคนเข้ามา ชอบคุณเยอะนะคะ ด้วยเสน่ห์ความเป็นตัวเองของคุณนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณให้โอกาสตัวเองนะคะ ที่จะเรียนรู้ ใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกดี อะไรอย่างเงี้ย คุณพอใจคุณก็คุย เนาะ แต่ถ้าคนที่ อันนี้เราดูคลิปเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนาะ <laughs> คนโสดเดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะคะ ชาวธาตุไฟอ่านแต่สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนาะ มีคนเข้ามาชอบคุณอีก แต่คุณก็ไม่ได้สนใจใครนะคะ หรือรู้สึกไม่ถูกใจนั่นเอง คุณมีอารมณ์แบบว่า ชอบความสัมพันธ์ที่สบายๆนะคะ แล้วก็รู้สึกสบายใจที่จะคุยนะคะ คุณไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้นกว่ามีคนเข้ามาแต่ชาวธาตุไฟก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเนี่ยให้การ ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย บางท่านบางคนนี่แบบโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็ชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ความรักนะคะคุณเหมือนกับในช่วงนี้คู่คุณดีแล้วก็คนที่คุณคบคุณคุยอยู่อาจจะเป็นคู่ของคุณได้ด้วยนะคะ ขอดูพลังงานสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะกับความรักของคุณค่ะ ในช่วงนี้ขึ้นไพ่10ดาบนะคะ6ไม้ค่ะ ขึ้นไพ่ เดวิลนะคะ โอเค บางท่านบางคนมีคนเก่ากลับเข้ามาด้วยนะคะ นะ บางคนมีคนเก่าที่จบกันไปแล้วนะคะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณได้ด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะพลังงานขึ้นมาเป็นชาวราศีกันชาวราศีเมถุน ชาวราศีมังกร พลังงานความรักของคุณในช่วงนี้สำหรับคนที่ไปต่อไม่ได้จริงๆหรือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้โสดหรือว่าไม่ได้มีเราคนเดียวเนี่ยมีโอกาสที่จะจบหรือว่ายุติความสัมพันธ์ได้นะคะเพราะว่าขึ้นไพ่10เหรียญกับ The Lover เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่า ถ้าเขาไม่ได้โสดนะเขามีพันธะภาระอะไรบางอย่างนะมันก็เหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยต้องถอยออกมากลับมาอยู่กับตัวเองนะคะชาวธาตุไฟเป็น9เหรียญนะคุณเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วคุณต้องการความสบายใจ ต้องการพื้นที่ส่วนตัวคุณอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับ โอกาสที่ดีโอกาสใหม่ๆนะคะ ซึ่งถ้าบางคนไปเจอกับความสัมพันธ์ลักษณะนั้นนะคุณก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะในช่วงนี้เป็นชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้ เมษสิงห์ธนูค่ะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานนะคะผ่านเครื่องมือสื่อสารผ่านการเดินทางได้ด้วย แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นะ คนคนนี้นะคะเขาใส่ใจคุณแล้วก็ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากๆ support คุณสนับสนุนคุณเป็นกำลังใจให้คุณในทุกๆเรื่องนะคะนกว่าคนคนนี้สามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้นะแล้วคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเช่นกันเนาะคุณรู้สึกพอใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะคุณมีโอกาสที่อาจจะได้เจอกันด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันแล้วก็คุณน่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เสมอค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะคู่ของคุณนะชาวธาตุไฟ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะตัวคุณเองมีความแตกต่างกันนะคะต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีก็ได้นะคะ การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันเนาะ เขาชื่นชมว่าคุณเป็นคนเก่งอะนะ คุณเป็นคนเก่งในสายตาเขา คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนอ่อนโยนนะคะ เขาอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนปรับตัว อะไรเพื่อที่จะให้เข้ากับคุณให้ได้นะคะ ถ้าคุณมีความต่าง เขาก็ไม่ได้กลัวในเรื่องของความต่าง เขาจริงจังกับคุณนะ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกว่าคุณใช่ แล้วคุณก็ มีค่าต่อใจเขามาก มีผลต่อใจเขามากๆเลยนะ เหมือนเขาอยากเจอคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานด้วยนะคะ ขึ้น Temperance เนาะ ก็สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกัน เขาอาจจะคิดในเรื่องของการที่จะอยากเดินทางมาเจอคุณนะคะ อยากที่จะโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณก็ได้นะ คือเขาอยากจะสร้างความสัมพันธ์นี้ให้ไป ในทิศทางที่มั่นคงเนาะ ขึ้นไพ่1เหรียญนะคะ ขึ้นไพ่5เหรียญ บางท่านบางคนอาจจะคุยกับคนที่อยู่ในแถบที่มีหิมะได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ง่ายเนาะ King of Cup เขารักคุณนะคะ คนคนนี้เขารักคุณแล้วก็โหยหาคุณมากเนาะ โหยหาคุณมาก คนคนนี้เขาอาจจะ อยู่ในสถานการณ์ที่ ชีวิตเขาอาจจะ ประสบพบเจอกับปัญหาอุปสรรคในชีวิตอยู่ก็ได้นะ แต่ในใจเขาเนี่ยรักแล้วก็มั่นคงให้กับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ คนเก่านะคะ คนเก่าเนี่ย เหมือนเขายังคิดถึงคุณนะคะ ผูกพันกับคุณมากๆ อยากที่จะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ในตอนนี้ไม่มีคุณเหมือนกับตัวเขาได้รับรู้แล้วนะคะว่า คุณ มีค่าแค่ไหนนะคะนะ สิ่งที่เขาจะทำค่ะ มีพลังงานของชาวธาตุดินด้วยนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ธาตุดินขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เขาจะทำอย่างไรคะ คุณไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คนคนนี้เขาจริงจังกับคุณมากๆ เพราะว่าเขาก็ เหมือนมีการคิดวางแผนอยู่แล้วนะคะ ที่จะให้ความรักครั้งนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เขาจะหาวิธีการ เขาจะเป็นคน ที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณและเขาเนี่ยได้สมหวังกันกับความรักครั้งนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ อยู่ในใจเขาเสมอ เขารักแล้วก็เขาหวงแหนคุณมากนะคะ นกว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่คุณกังวลใจนะว่าความรักครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่คนคนนี้บอกเลยว่าเขาไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน เขาจะมานะคะ เขาจะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ครอบครองคุณ โอ้โห ขึ้นไพ่ The Empress นะคะ คุณเป็นที่รักของเขา คุณเป็น คนที่เขา เขามีคุณในหัวใจตลอดอะคนคนนี้นะคุณคือหนึ่งเดียวของเขาเลยนะเขาอยากที่จะได้คุณมาครอบครอง เป็นคู่ชีวิตอยู่เคียงข้างเขาอะไรอย่างนี้นะคะ บางท่านบางคนนี่แบบเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันได้ด้วยนะ The Empress คุณจะถูกเขารักนะคะแล้วก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดีที่สุด คุณจะได้รับ สิ่งที่ คู่ควร กับคุณมากๆนะคะความรักนะ สิ่งดีงามเนาะความรักที่ดี เขาจะรักคุณแค่คนเดียวคนคนนี้ รักเดียวใจเดียวแน่นอนนะคะ มาดูกันค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะชาว ธาตุไฟ เด็กถือถ้วยค่ะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะแล้วก็เป็นไพ่ The Star นะชาวราศีกุมหรือว่าคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้นะ แปดไม้ แปดดาบค่ะโทษทีนะคะ7ไม้ค่ะ10ถ้วยโอ้โหขึ้นไพ่ดีมากเลยอ่ะ4ไม้ สุดยอดนะคะความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอนิดนึงขึ้นไพ่4ดาบนะคะ อาจจะต้องรออาจจะมีสถานการณ์ติดขัดนะคะทำให้รู้สึกกังวลใจไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้แต่แน่นอนนะคะความรักครั้งนี้คาดหวังได้นะขึ้นไพ่เดอะสตาร์คุณและเขามีโอกาสที่จะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าคนคนนี้เขาจะไม่ยอมแพ้ แต่อย่างใดนะเขาจะพยายามนะคะเพื่อที่จะ ได้ครอบครองหัวใจคุณได้อยู่เคียงข้างคุณนะขึ้นไพ่10ถ้วยเขาตั้งใจแล้วนะคะว่าเขาอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณนะคะคุณคือความสุขของเขาเขามีการคิดวางแผนอนาคต ที่มีคุณอยู่ในนั้นแล้วนะคะขึ้นไพ่สี่ไม้ไพ่ของการ มั่นหมายนะคะการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะความมั่นคงในเรื่องของความรักเนาะแล้วก็ คุณและเขาเนี่ยเป็น เนื้อคู่กันได้สูงมากนะเพราะว่าขึ้นไพ่2ใบนี้แล้วก็2ใบนี้นะคะ เป็นไพ่เนื้อคู่เนาะยังไงซะต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะล่าช้าหรือมันไม่ได้เร็วทันใจ แต่ก็จะเป็นความรักที่คุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนนะคะนะ เด็กถือถ้วยนะคะบางท่านบางคน เพิ่งเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าเพิ่งหมดหวังนะความรักครั้งนี้เป็นไปได้ คนคนนี้จะเข้ามาทลายกำแพงหัวใจของคุณถ้าคุณเคยเสียใจกับความรักมาคุณปิดกั้นคุณไม่กล้าที่จะรักหรือไม่กล้าที่จะมีครอบครัวใหม่นะบางคนนะ แต่คนคนนี้เขาจะทำให้คุณอยากที่จะรักแล้วก็กลับมาศรัทธาในเรื่องของความรักนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณ เชื่อแล้วก็ศรัทธาว่าคุณจะเจอก็ได้นะในเรื่องของความรัก 10ถ้วยนะคะ10ถ้วยเป็นไพ่ของการเติมเต็มนะคะความสุขความสมหวังในเรื่องของความรัก นกเชื่อเหลือเกินว่าคนคนนี้เขาจะพยายามเพื่อคุณเนาะ ขอดูค่ะว่าไพ่ อยากจะแนะนำชาวธาตุไฟว่าอย่างไรนะคะคู่ของคุณเขารักคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะขึ้นไพ่เดอะซันค่ะ5ดาบ เด็กดาบ อย่างที่บอกนะก็มีความเป็นคนเก่าได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคนเก่านะคะเขาอาจจะติดต่อคุณมานะคะอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้ เขาอาจจะกำลังส่องคุณดูคุณอยู่ก็ได้นะคะคนคนนี้แล้วก็มีพลังงานของชาวต่างชาติคนในเครื่องแบบ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงนะคะ ไพ่บอกว่าความรักครั้งนี้นะคะจะเป็นความรักที่ สุขสมหวังสำหรับคุณชาวธาตุไฟคุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้สูงมากนะเขาอาจจะเป็นคนวัยเดียวกันแต่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้แล้วก็ขึ้นไพ่8ไม้คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร ก็ได้ด้วยนะคะคนคนนี้อาจจะเข้ามาทำให้คุณอยากที่จะรักอยากที่จะเปิดใจนะคะในเรื่องของความรักเนาะ คนเก่ามีความเป็นไปได้นะคะที่คนเก่า ถ้าคุณยังไม่ลืมเขานะยังมีเขาอยู่ในใจเนี่ย เขาอาจจะนั่นแหละเขาจะกลับมาเนาะคนคนนี้ คนทางไกลคนในเครื่องแบบนะคะเป็นวิศวกรเป็น นักเดินทาง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองก็ได้นะคะทำงานเกี่ยวกับทหารราชการตำรวจได้นะคะเป็นคนที่รักสุขภาพชอบความเร็วนะคะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะคนคนนี้ถ้าเขาเป็นคนเก่าเขายังไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้นะคะแล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย คนคนนี้เขาจริงจังกับคุณมากๆแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากเลยค่ะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟทุกท่านค่ะขอให้คุณสุขสมหวังนะคะเจอกับความรัก ที่คู่ควรกันทุกคนเลยค่ะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ จะได้เป็นพลังงานของเราเองนะคะมีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ